สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ช่องสูตรลับนำโชควันนี้นะครับ ก็ จะนำเสนอสูตรร้อยบนนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรร้อยบนสองสูตรเพื่อจะนำไป เทียบไปชนกับสูตรร้อยบน ที่ผมเคยลงให้แล้ว ร้อยบนสิบงวดผิดหนึ่งงวดนะครับ สูตรนี้ สูตรนี้ได้สี่ตัวเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรน้องใหม่ ร้อยบนสองสูตรนี้เป็นสูตร น้องใหม่ไฟแรงที่จะนำไป ประกบแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับว่า จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะ นะเพราะว่าสูตรนี้มันได้สี่ตัวนะครับผมสูตรนี้สี่ตัว เราหาสูตรเทียบชน นะครับ โอเคสูตรนี้นะครับผมก็จะทำให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกสามสองศูนย์แปดหนึ่งสองนะ เขาเริ่มเดินมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดอ่ะโอเค สถิติอาจจะไม่ยาวแต่ว่ากำลังเดินช่วงนี้แหละกำลังดีนะครับ ถ้าเดินยาวแล้วชอบหลุด <laughs> อ่ะ สามสองศูนย์แปดหนึ่งสองมันไม่ใช่หลักหน่วยนะหลักหน่วยบวกแปดคงที่นะจะได้ตัวเลข หกตัวนะครับผมที่จะมาหลักร้อยบน อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเรานำไป ชนกับสูตรนี้กับสูตรน้องใหม่อีกสูตรหนึ่งแล้วก็ สูตรเก่ามันจะได้น้อยชุดมาก หน่วยก็คือสองบวกแปด ได้ศูนย์นะครับแปดก็คือสิบนะ แปดบวกสองได้สิบก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคอีกสูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่งก็คือตรงนี้ หลักสิบบนบวกด้วยหนึ่ง อ่าบวกด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ใส่สามใส่สี่ใส่ห้านะครับ แล้วก็ หกอ่าห้าตัว ห้าตัว มาดูสูตรนี้เขาชนกันที่ตัวไหนศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หกเขาชนกัน สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้าเหลือสี่ตัวนะครับหลักร้อยก็คือสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้าชนสี่ตัว พื้นที่ผมไม่มีที่จะเขียนตัวชนให้นะครับผม ชนสองชนสามชนสี่ชนห้า สอง สาม สี่ ห้า มาดูนะครับผม หวยรัฐบาลไทยล่าสุดออกไปที่สองศูนย์สองอ่าไม่ใช่ล่าสุดที่งวดถัดมาสองศูนย์สองหลักร้อยคือสองก็คือเข้าตัวนี้นะครับ เลขสอง ตรงนี้ สองสูตรนี้เข้ามาที่เลขสองชนกันที่สอง สาม สี่ ห้าเหลือสี่ตัว อ่าแต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ดูสิ สูตรนี้สูตรแรกของผม ได้อะไรสอง สี่ ห้า หกอ่า นำสามสูตรมาเทียบกันนะครับผม ก็จะชนกันที่ สอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้าเห็นไหม นี่สอง สี่ ห้ามันก็จะเหลืออยู่สามชุดสอง สี่ ห้าไม่ชน สามอ่าเหลืออยู่สามตัวเองนะถ้านำมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ นะครับอ่าอันนี้คือการเปรียบเทียบให้ดู อืมสามสูตร ต่อมา เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองหลักร้อย จะได้ตัวไหนก็ใช้ตำแหน่งนี้ครับ หน่วยบวกด้วยแปดคงที่สองบวกแปดได้สิบ ก็จะได้ตัวเดิมก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้า อีกสูตรหนึ่ง สิบบนบวกด้วยหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าอ่ะ รอบนี้ตัวชนก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชนกันเยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเลย อ่ะมาดูผลเขาออกอะไรเก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกหลักร้อยคือสี่นะครับมาที่เลขสี่ มาดูตัวที่เข้าก่อนนะครับ ก็คือเลขสี่ เลขสี่ อ่าแต่ถ้านำสูตรนี้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับผม เขาชนกันที่ตัวไหนบ้าง ตรงนี้ สูตรนี้ได้สอง สี่ ห้า หกนะครับ สอง สี่ ห้า หก สูตรแรกสอง สี่ ห้า หก ก็จะไปชนที่สอง สี่ ห้าเอาสามตัวสอง สี่ ห้า นะ ชนกันสามตัวสอง สี่ ห้าก็จะเหลือตัวเด่นแค่จากตัวนี้ห้าตัวก็เหลืออยู่สามตัวก็คือสอง สี่ ห้า ซึ่งมันเทียบกับสูตรนี้นี่ เหลืออยู่สามตัวนะสามชุด เหลือน้อยมากเลยนะครับถ้านำมาเปรียบเทียบกันสามสูตรโอเค ดูกันต่อนะครับ สี่ สี่ หกหลักหน่วยคือหกบวกแปดนะครับหกบวกแปดของที่ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ได้หลักร้อยก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าอ่ะ อีกสูตรหนึ่งก็คือสิบบวกหนึ่ง หลักสิบบนนะครับบวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สองสูตรนี้เขาชนกันที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าชนกัน ห้าตัวอีกแล้วอ่ะมาดูผลรัฐบาลไทยงวด ถัดมาออกไปที่เก้าห้าหนึ่งหลักร้อยคือเลขเก้านะครับก็มาที่ตัวนี้เลขเก้านะ เก้าอันนี้ก็คือตัวสุดท้ายตัวที่ชนกัน อ่าแต่ถ้านำมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ สูตรนี้ งวดนี้ สี่ สี่ หกเขาได้ที่หก แปด เก้า ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ชนกันหก แปด เก้าป่ะ อ่าชนกันสามตัวเหมือนเดิมนะครับหก แปด เก้า หก แปด เก้าชนกันสามตัวอ่ะ นำมาเทียบสามสูตร ได้ตัวเด่นหก แปด เก้าเหลือสามตัวมาตามนั้นครับเลขเก้าครับ มาดูกันต่อนะครับผม มาดูกันต่อเก้าห้าหนึ่งนะเก้าห้าหนึ่ง หลักหน่วยคือหนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับผม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ สูตรที่สอง ห้าบวกหนึ่ง ได้หกนะครับ หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ รอบนี้สองสูตรนี้ชนกันที่ อะไรเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ชนที่เก้ากับศูนย์ สองตัวเองนะครับชนที่เก้ากับศูนย์มาดูผลหวยรัฐบาลไทยออกไปที่เก้า เก้า ศูนย์หลักร้อยคือเลขเก้านะ เลขเก้ารอบนี้ชนกันน้อยมากเลยนะ แบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบเลยสิครับ เลขเก้า เหลือสองตัวจากปกติเทียบชน <laughs> เหลือห้า รอบนี้เหลือสองตัว อ่าพอนำมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ สูตรนี้ชนกันที่ตัวไหน นี่สูตรนี้พลาดครับ สูตรนี้เขาได้หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับ สูตรนี้หนึ่ง สาม สี่ ห้า สูตรนี้ชนกันที่เก้ากับศูนย์สูตรนี้หลุดเลยครับสูตรที่ไม่ชน ไม่ชนพวกเลยครับ <laughs> หนึ่ง สามแต่ถ้ามันเปรียบเทียบกับสูตรนี้ก็ชนกันที่หนึ่ง หนึ่ง สามแล้วก็สี่ อ่าแต่มาเทียบกับสูตรนี้ไม่มาสูตรนี้สูตรนี้หลุดแล้วนะครับสูตรนี้หลุด สี่ตัวนี้หลุดแต่สองสูตรนี้เขายังเดินอยู่นะครับชนกันสองตัว ก็มาตามนั้นครับเก้ากับศูนย์ นะ ก็ยังยึดสูตรนี้ไว้ดีหน่อยนะครับผมยึดสูตรนี้ไว้ดีๆหน่อย <laughs> มาดูกันต่อนะครับ เก้าเก้าศูนย์ หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับ บวกด้วย เก้า บวกด้วยแปดคงที่นะศูนย์บวกแปด ได้แปด แล้วก็ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะอีกสูตรหนึ่ง หลักสิบบนคือเก้าบวกหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สองสูตรนี้เขาชนกันที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาดูผลรัฐบาลไทยงวดล่าสุด ของเรานะครับผมออกไปที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด บนนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หลักร้อยก็คือเลขศูนย์นะหลักร้อยคือเลขศูนย์ หลักร้อยคือเลขศูนย์ก็มาตามนั้นนะดูสูตรแรกกันก่อน สูตรแรกคือ ตัวนี้ศูนย์อ่า สูตรที่สองก็ศูนย์โอเค ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ามาดูสูตร สูตรเก่าสูตรเก่าซึ่ง งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้นะครับ ก็ได้ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับศูนย์ สอง สาม สี่ชนกับสูตรนี้ที่ สูตรนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไหม ชนสามตัวนะครับชนศูนย์ สอง สามเนาะ อ่าชนศูนย์ สอง สามแล้วก็จะเด่นสามตัวก็คือศูนย์ สอง สามตัดสี่ออกเพราะว่าไม่ชน นะโอเคนะครับ อ้าวมาดูงวดนี้นะครับผมงวดนี้สูตรเก่าของผมที่ลงให้ ไปคลิปก่อนก็คือเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง เรามาดูสูตรนี้ว่าจะมีตัวชนหรือเปล่าชนกันเยอะไหมหรือจะชนยังไง นะห้ามพลาด <laughs> โอเค สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดหลักหน่วยคือเลขเจ็ดบวกด้วย แปดนะครับเจ็ดบวกแปด อ่าเจ็ดแปดคงที่ หลักร้อยห้าเจ็ดแปดเป็นสิบห้านะครับห้า หก เจ็ด แปดเก้าแล้วก็ศูนย์โอเค หกตัวห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อีกศูนย์หนึ่งหลักสิบบนบวกหนึ่งเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบก็คือศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ รอบนี้เขาชนกันที่ตัวไหนครับ ชนกันที่ เฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้นะ ชนกันที่ศูนย์ตัวเดียว นี่ตัวชนก็ศูนย์นะครับศูนย์ตัวเดียวนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ใช่เหรอ ชนที่ศูนย์ตัวเดียว จะมาหรือเปล่า นะ ชนที่ศูนย์นะครับรอบนี้ ตัวอื่นไม่ชนเลยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ อ่าถ้ายึดสูตรนี้เป็นหลักนะครับก็คือศูนย์ ศูนย์ x x อ่า ร้อยบน ของงวดวันที่สิบหก ธันวาคมนะครับผม ก็ชนกันที่ศูนย์ตัวเดียว เปอร์เซ็นต์มามีไหมใครชอบบ้าง <laughs> ร้อยบนจากสูตรนี้นะครับ เออ ร้อยบน ชน สิบหกธค หกหกนะครับชนกันที่เลข ศูนย์ตัวเดียว อ่าถ้าไล่ดูตามสถิติแล้วนะครับผมก็เปอร์เซ็นต์น่า น่าจะมีมาอยู่นะครับ อ้าวห้างวดยังไม่หลุดนะครับผม แต่สูตรนี้ สิบงวดมาหลุดงวดเดียวนะครับ รอบนี้ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบนะครับ อ่ะถ้านำมาเปรียบเทียบผมขอเลื่อนหน่อย มาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ไม่หมดนะ ติดขาตั้งกล้องนะผมขอเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดๆก็แล้วกัน เนี่ย พอวะมันยังไม่พออีก ได้เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับผม นะสูตรนี้ได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง มันชนที่เลขศูนย์ตัวเดียวเหมือนกันนะครับผม เนาะ อ่าแต่ถ้านำเปรียบเทียบกับสองสูตรนี้นะสองสูตรนี้เดี๋ยวผมขอ จับปากกาดีๆก่อนตรงนี้ อาจจะสูงเกินไปหน่อยนิดนึงนะ ไม่ชัดเจนนะครับผมผมอาจจะเลื่อนไปเลื่อนมาให้ได้ดูกันนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยเด้ออ่ะถ้านำสูตรนี้นะครับมาเปรียบเทียบนะครับ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ ถ้านำมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ก็จะชนกันที่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สองสูตรนี้ชนเจ็ดเก้าศูนย์นะ กับสูตรนี้ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ อ่าแต่ถ้านำสูตรนี้มาชนกับสูตรที่สองสูตรตรงนี้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็มาชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง อ่ะตอนนี้ มันก็ถ้า แต่ถ้านำสามสูตรมาชนกันหมดเลยชนกันที่เลข ศูนย์ตัวเดียวครับอันนี้ ศูนย์ตัวเดียวนะจะมาหรือเปล่าสูตรนี้ไม่มีเก้านะครับแต่สูตรนี้มีเก้ามีเจ็ด มีศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมองกันที่เลขตัวนี้มากกว่านะครับตอนนี้ เลขศูนย์เป็นหลัก ตามมาด้วยเก้า แล้วก็เจ็ดนะ สามตัวนี้ตัวที่เด่นๆที่สุดก็คือ เลขศูนย์ เด่นสุดรองด้วยเก้า ตามด้วยเจ็ดเลขหนึ่งไม่น่าจะใช่แล้วผมว่านะ ถ้าเทียบดูอย่างนี้นะครับผม นะสูตรที่เดินดีก็คือสูตรไหน สองสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ ชนสอง สาม สี่ ห้าก็มาที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ชนห้าตัวมาที่สี่นะครับ มาที่สี่นะนี่นี่ อ่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชนกันห้าตัวแต่ว่าเขาก็มาที่เลขเก้านะครับเก้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนที่เก้ากับศูนย์อันนี้ชนสองตัวนะครับก็มาที่เลขเก้า อันนี้ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามชนสี่ตัวศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาที่เลขศูนย์ รอบนี้สอง สองสูตรนี้เขาดันชนกันแค่ตัวเดียวก็คือเลขศูนย์ อ๋อก็มาชนกับสูตรนี้มันก็มีศูนย์ สูตรนี้เขาใช้คนละสูตรนะครับผม ผมใช้คนละสูตรกับสูตรนี้นะก็ได้เจ็ดได้เก้าได้ศูนย์กับหนึ่งก็ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียว <laughs> จะมาหรือเปล่าบางคนอาจอาจจะไม่ชอบศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวเดียวร้อยบนเด่นสุดนะตอนนี้ผมให้ ถ้าถ้าเทียบกันสามสูตรนะครับไม่รู้มีใครชอบหรือเปล่า ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีศูนย์เป็นหลักร้อยนะครับผม ศูนย์หลักร้อยถ้าเทียบชน ส่วนตัวรองตอนนี้ที่ผมมองนะครับผม ส่วนตัวรองก็น่าจะเป็นเลขเก้า ที่สวยแล้วก็เจ็ด เก้ากับเจ็ดอ่าเดี๋ยวบทสรุปสุดท้ายผมจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ มองไว้ก่อนอ่าศูนย์นะครับ ศูนย์รอบนี้ผมจะสรุปให้เร็วขึ้นนะก็แล้วกันนะครับเก้า แล้วก็เจ็ด นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์ตัวเดียว โอเค สูตรนี้ขอวางศูนย์ไว้ให้พิจารณาดู นะถ้ามีใครชอบก็ลอง ลองนำไป อ่ะลุ้นลอตเตอรี่กันดูนะครับศูนย์ ถ้าใครมีเลขในใจแล้วเลขศูนย์ ผมให้เด่นศูนย์นะรอบนี้ลองเก้าวางเลย <laughs> เออวางไว้เป็นแนวทางศูนย์รองเก้ากับ เก้ากับเจ็ดโอเคนะ ครับผมดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกับทางช่องสูตรลับนำโชคนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวจะพลาดคลิปเด็ดๆ ที่ผมปล่อยแต่ละงวดให้ดูนะครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับสูตร ใหม่เทียบชนสูตรเก่านะครับผมสูตรใหม่เทียบชนสูตรเก่าก็ จัดมาให้เรียบร้อยมีบางคนถามว่ามีมีสูตรชนหรือเปล่าหลักร้อยก็นี่แหละครับ สูตรหลักร้อยตัวชนของผมนะครับฝากมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม